สวัสดีครับ มาพบกับนนท์อีกแล้วนะครับผมทางช่องของ NonstChannel กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นนท์ก็จะมาดูคลิปวิดีโอสิ่งลี้ลับกันต่อนะครับผมจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับที่นนท์เคยทำไว้ มันยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่คลิปนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าจะน่ากลัวไหมมาลองดูดีกว่าครับผมคลิปคลิปนี้นะครับนนท์ได้หามาจาก YouTube นะครับผมเป็นคลิปเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดของประเทศญี่ปุ่นนะครับ มันจะน่ากลัวไหมนนท์ก็ไม่รู้นะ เพราะนนท์ก็ยังไม่ได้ดูคลิปนี้เหมือนกัน ก็กะจะมาดูคืนนี้แหละ นั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ อ่าที่เห็นนะเหมือนจะเป็นโรงเรียน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เร็วไปเปล่าโอ้ย คือ คือตู้มันขยับเองอย่างนี้ได้เลยเหรอวะ เฮ้ย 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 ประตูคือเปิดเองได้อ่ะ เออ แล้วไอ้นี่นะไอ้เขาเรียกว่าเหมือนที่กั้นเอาไว้อะเอาไว้แบบเราตอนถูพื้นมันก็กระเด็นเอง ล็อกเกอร์ก็ขยับเองได้เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยคลิปต่อไปแล้วอ่ะ ที่ไหนวะเนี่ย อ่า น่าจะเป็นบนหลังคา ห้องใต้หลังคา อืม ถ่ายอะไรวะเนี่ย ยังไม่เจออะไรนะครับตอนนี้ อ่ะ แล้วก็ลงมาข้างล่างแล้ว อุ้ย อะไรอ่ะ ข้างบนเหรอ อะไรอะ เสียงเมื่อกี้ อ่ะเขาตั้งกล้องไว้แล้วเนี่ย อืม นี่เดินไปหาเองเลยนะเนี่ยเจ้าของกล้อง อาจจะเป็นแมวก็ได้ที่มันอยู่ใต้ห้องใต้หลังคา หนูก็ได้ เฮ้ย โอ้ โอ้ อะไรกันนี่ เฮ้ย โอ้ย อ้าวเขาปิดไฟ โอ้รีเพย์ขนลุกมาก ขนลุกมาก เนี่ยคือเขาเดินออกไปหาว่าอาจจะมีสัตว์อะไรก็ได้ตรงนี้ เอ้ย นี่อยากรีเพย์เนี่ยมันยังกลัวเลย โอ้ย หาคลิปรีเพย์ก็กลัว คลิปต่อไปครับ อันนี้เหมือนเป็นที่ไหนเนี่ยเหมือนเป็นโรงพยาบาลอะ เฮ้ย เขาทำอะไรอะเขายืนขึ้นอย่างนั้นอะเอ้า เฮ้ย เป็นโรงพยาบาลบ้านหรือเปล่าอ่ะ เอ้าหายไปไหนแล้ว เออ เอาจริงถ้าเกิดให้นนท์ไปอยู่อย่างเงี้ยนนท์ว่านนท์ก็ไม่รอดว่ะ โห เฮ้ย อะไรอ่ะ เป็นคนเสียสติอ๋อก็ไม่เชิงอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ทำได้ไงอะ ลอยเหรอ เฮ้ย กลัว เฮ้ย มันลอย คือเขาลอยได้เหรอ แต่เมื่อกี้คลิปเหมือนขาเขาไม่ได้โดนกับที่นอนเลยนะเมื่อกี้ ขนลุกอะ
Okay, here's a lower adit of the
อันนี้น่าจะ เป็นถ้ำนะ
mine. I believe this was an older mine that once they dug the upper tunnels, this got incorporated. I have to slip across here. Let me uh, turn my light on. Coming out here, out the tunnel. Yeah, this looks pretty uh,
อื ม
sketchy. I'll go a few feet further in and check it out, but I think I'm gonna pass on this one. This is one of the uh, creepiest mine tunnels uh, I've ever uh, been in, just because of how uh, dilapidated it is and all these chains hanging down from the overhead, and there's a shot down the tunnel even further on the tunnel here.
เฮ้ย ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ มันจะมีอะไรโผล่มาไหมเนี่ย ส่องดีๆนะ ส่องดีๆนะ
I don't know why that one chain is swinging back there. Don't know if you can see that in the video or not.
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
Yeah, this mine definitely has a very spooky vibe to it. So I'm gonna head back out and check out the other stuff that's here. This is just too wet, too muddy. Um, and obviously something is making the chains uh, swing. So time to get the hell out of here.
เอ้า
Thing they put up to hold back the rock is really rusted and worn,
ไม่ น่าจะมีอะไรน่ากลัวเว้ยนี่
and it's even broken in some spots, like right here. And some of the strapping, metal strapping, like right over there. There's the uh,
เป็นเหมืองเก่าเหรอ
all the cascading water, and um, what
อะไรอ่ะ
the fuck is that?
อะไรเกิดอะไรขึ้น อืม
I don't know what that was, but uh, there was a sudden blast of cold air,
จะถึง ทางออกแล้ว สรุปเจอ อะไรเรายังไม่รู้เลยนะเนี่ย
and uh, I'm getting out of here.
จะบอกว่าเป็นเสียงเหรอ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการรีเพย์นะครับ
I don't know why that one chain is swinging.
Back there. Don't know if you can see that in the video or not. Yeah, this mine definitely has a very spooky vibe to it. So I'm gonna head back out and check out the other stuff that's here. This is just too wet and too muddy. Um, and obviously something is making the chains, uh, swing. So time to get the hell out of here.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับนนว่า ก็ยังไม่โดนนะ <laughs> คือคลิปแรกอะน่ากลัวจริงคลิปแรกอะเพราะว่าเรา ไม่เห็นอะไรที่มันจะบอกว่าไงอะยังไม่เห็นตัวเป็นๆอะเราเห็นแค่สิ่งของตกได้เฮ้ยแค่นี้ก็ทำเรากลัวได้นะ ส่วนคลิปที่สองเนี่ย มันอาจจะเป็นแมวก็ได้ใช่ไหมอาจจะเป็นแมวเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆก็ได้เป็นหนูที่มันชนแล้วทำให้ของตกอะ ส่วนคลิปที่สามเนี่ยนนดูไม่ออกจริงๆว่าเป็นอะไร อาจจะเป็นเสียงข้างในหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ว่า ถ้าให้คะแนนอะนนนนให้คลิปแรกโอเคอะนนนนให้คลิปแรก ถ้าเต็มเสียนนให้แปด ให้แปดคะแนน ส่วนคลิปที่สองอะนนให้หก ส่วนคลิปที่สามอะนนให้แค่สี่พอนะคะเพราะว่า มันดูแล้วมันก็ยังไม่โดนอะ ยังไม่โดนสำหรับนนนนว่านนยังไม่โดนแต่คลิปคลิปแรกอะนนกลัวนนยอมรับว่านนกลัวมาก ก็ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีคลิปน่ากลัวน่ากลัวนะครับเดี๋ยวให้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านนจะมาเปิดของเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีคลิปที่แบบเฮ้ยน่ากลัวเด็ดแน่นอนนนดูแล้วนนต้องกรี๊ดแตกแน่ๆนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับส่งลิงก์มาแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านนจะทำนะครับผม ก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะครับแต่ก่อนที่จะไปนะครับ เป็นกำลังใจให้นนนิดนึงนะครับนนขอนิดนึงนะครับ subscribe ให้นนนิดนึงนะครับหรือว่ากดแล้วก็กดติดตามนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวนนจะทิ้งรูปภาพไว้นะครับผมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นนนะครับแล้ว ครั้งหน้าเจอกันวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ